สนับสนุนโดย Oppo So Light จาก Oppo Mobile
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะมีตลาดสดแห่งใหม่มาแนะนำให้ได้รู้จักกันค่ะพ่อค้าแม่ค้าสวยหล่อระดับพระเอกนางเอกเลยนะคะ แต่ได้ข่าวมาว่าแค่เปิดตลาดวันแรกก็วุ่นวายซะแล้วล่ะค่ะ
ส่งพีเรียดดราม่าเรื่องเยี่ยมรอยไหมดังติดลมบนไปแล้วผู้กำกับออฟพงษ์พัฒน์ขอเปลี่ยนแนวมาหาเอาใจคอละคร comedy บ้างค่ะ เปิดกล้องรักเกิดในตลาดสดวันแรกจัดเต็มขนชาวตลาดคนดังมาโชว์ฝีมือแน่นเลนส์กล้องไปหมด ทั้งตองคาโจ พระเอกมาริโอเมาเรอร์นางเอกมากกี้ราศีสลัดลุคบูบี้แก่นเซียวจากรอยมารมาเป็นกิมลัง ลูกสาวแสนหวานสุดรักสุดดวงใจของแม่กิมฮวย พี่นกจริยา ที่เจอกันพร้อมหน้าเมื่อไหร่เป็นต้องมีเรื่องไหนจะสมาชิกตลาดสดสุดแซ่บอย่างอโนตเชิญยิ้มลุงสุเทพประยูรพิทักษ์พี่เจี๊ยบปวีนา อิมอชิตะ และดีเจบุ๊กโกะที่ทั้งจี๊ดและชัดเจน ประกาศศึกย่างสุดหล่อประจำตลาดตั้งแต่วันแรก งานนี้ผู้กำกับจอมประณีตยังคุมเข้มทุกรายละเอียด ถึงจะขำๆแต่บทสนทนาผิดไม่ได้แม้แต่คำเดียวเลยล่ะค่ะ
ข้างนอกไม่สดใส
ข้างในข้างนอกก็ไม่สดใส
ข้างในก็กินไม่ได้
ข้างในก็กินไม่ได
ไม่ต้องคิดจะเอาเข้าปากเลยแค่เห็นก็จะอ้วกแล้ว
้ ไม่ต้องมาคิดเอาออกปากแค่เห็นก็จะอ้วกแล้ว
โอ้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 
ก็สนุกมากครับ
นักแสดงร่วมแต่ละคนนี่ไม่อยากจะบอกทั้งพี่อิมอาชิตะอาโนตอย่างนี้
อ่า
ขำกระจายแน่นอน ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรักเกิดในตลาดสด
ฝากไว้ด้วยครับ
ส่วนละครรักนี้หัวใจมีครีบของผู้จัดกฤษสุกรามงคล นอกจากจะจับน้องมิวลักนารามาแปลงร่างเป็นนางเงือกแล้ว ยังจัดเต็มชุดสวยหล่อให้คุณผู้ชมได้ดูนักแสดงกันเพลินตาไปเลยละค่ะ
วันนี้นางเงือกคนสวยน้องมิวลักนาราเขาสลัดหางสะบัดครีบขึ้นมาอยู่บนบกในละครรักนี้หัวใจมีครีบ ที่ได้แปลงร่างมากับลุคนักศึกษาวัยใสโชว์ขาสวยๆใช้ชีวิตสุดเฮร่วมกับหมู่มวลมนุษย์ทั้งพระเอกป๊อปฐากูล วุฒิสุรินทร์แจ็คจักรพันธ์บอยโชคชัย และพลพรรควัยโจหน้าใสอีกเพียบ งานนี้เรามีรายงานตรงมาจากนักข่าวภาคสนามคนนี้ค่ะ
นะครับผมวุฒิสุรินทร์พวุฒินะครับก็มาเป็นหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ วันนี้เป็นการ fitting ละครนะครับเรื่องรักนี้หัวใจมีครีบนะครับ ก็จริงๆมี fitting ไปแล้วรอบหนึ่งครับเป็นพระเอกนางเอกอันนี้มาเป็นแบบล็อตใหญ่เลยครับ เจอตัวป่วนทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โห
Mermaid
เป็นเมือก
เป็นคู่ปรับกับพระเอกครับจีบนางเอกแข่งกัน เราต้องเป็นคู่ซี้กันครับในเรื่องครับ
ครับ
วันนี้เราก็ได้เห็นภาพความสนุกสนานของทุกคนไปแล้ว จริงๆ ในละครจะสนุกมากกว่านี้ครับ ขอให้ทุกคนติดตามชมด้วยครับ รักนี้หัวใจมีครีบครับ สวัสดีครับ
ครับ
ด้านพระนางรุ่นพี่ก็เตรียมปล่อยพลังทางการแสดงครั้งยิ่งใหญ่ลงละครเวทีอิงประวัติศาสตร์เรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่งวดเข้ามาทุกทีแล้วแถม feedback ดีจนต้องเพิ่มรอบ แอบดูเบื้องหลังการซ้อมแล้วต้องบอกว่าทีมนักแสดงทีมนี้ พร้อมทั้งกายพร้อมทั้งใจ ที่จะถ่ายทอดประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างฮึกเหิมแล้วค่ะ ทั้งสอนราม เบนซ์ เอะศศิการ หนุ่มสันติสุข มีพิสมัยและอีกมากมาย แม้ยังไม่ทรงเครื่องแต่งกายชุดใหญ่สมจริง แต่ก็ทำให้คนดูอินได้ไม่ยาก ทั้งดราม่า ทั้งบู๊ ทั้งร้อง ทั้งรำมืออาชีพขึ้นทุกวัน แม้นางเอกเบนซ์จะออกตัวว่าชั่วโมงบินน้อยกว่าใครไปนิดหนึ่งก็ตามค่ะ
หัดร้องอยู่ที่บ้านนะคะเพี้ยนไปมาอยู่คนเดียว แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่แต่สัญญาว่าวันเล่นจริงจะไม่เพี้ยนค่ะ
วัน run through แบบนี้นะฮะที่ทุกคนจะได้มาซ้อมมันแบบว่าเป็นตัวละครจริงกัน ถ้าเกิดว่าเรามาลงเป็นแพ็กเกจเดียวกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจัดถือว่าเป็น combo set ฮะ
ด้านอาต้อยเศรษฐาแอบบอกถึงคอนเสิร์ตดีๆที่จะเกิดขึ้นตรงวันเกิดปีนี้ หก พฤศจิกายน ใช้ชื่อว่าน้ำมากแค่ไหนก็ไม่ท่วมน้ำใจเรา หาเงินช่วยฟื้นฟูคนน้ำท่วมค่ะ
คอนเสิร์ตที่จะจัดที่เฉลิมกรุงโทรไปที่เฉลิมกรุงเฉลิมก็บอกว่ายินดีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วถามศิลปินที่บอกว่าทุกคนฟรีหมดครับแล้วถามคุณอรัญญานามงเขาเขาเขาฟรีให้นะคือคือเขาเขาบอกว่าไอ้ไอ้ค่ารถเข็นอะไรก็ไม่คิดนะครับคือจะมาเลยตั้งใจไว้ว่ายังไม่ได้เอาไปให้ตอนนี้ละส่วนนี้จะเก็บเอาไว้สำหรับว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเป็นปกติแล้วเราจะเก็บเงินก้อนนี้ไว้สำหรับฟื้นฟูซึ่งซึ่งช่วงนั้นเนี่ยสำคัญมากกว่า
ส่วนนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับคอกีฬาทั่วประเทศค่ะ เพราะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยประกาศความพร้อมในการถ่ายทอดสด สามมหกรรมนานาชาติครั้งสำคัญทั้งซีเกม โอลิมปิก และพาราลิมปิกเกมส์ ให้ชาวไทยได้ช่วยส่งกำลังใจไปให้ทัพนักกีฬาไทยผ่าน สี่ ช่องฟรีทีวียักษ์ใหญ่ สาม ห้า เจ็ด และโมเดิร์นไนน์ทีวี โดยจะเริ่มต้นด้วยการแข่งขันซีเกมครั้งที่ ยี่สิบหก ที่เมืองปาเลมบังและจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย หมุนเวียนแบบสดๆทุกวัน ตั้งแต่พิธีเปิดในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้กับ สิบห้า ประเภทกีฬา จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ส่วนกีฬาโอลิมปิกและกีฬาพาราลิมปิกที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ จะมีการแข่งขันในช่วง ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบสอง สิงหาคม และในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ถึง เก้า กันยายนปีหน้าค่ะ
บ้านนะคะก็อยู่ในมือของท่านผู้บริหาร ค่ะ และต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้
ตอนนี้คงเอาเริ่มเอาเรื่องน้ำท่วมก่อนแล้วกันนะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวกว่าจะถึงช่วงที่เราแข่งกีฬากันทุกอย่างน่าจะดีขึ้น ก็รณรงค์เชิญชวนดีกว่านะคะ ให้ทุกคนร่วมกันดูถ่ายทอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาของเราทุกๆคนค่ะ
เปิดกล้องเริ่มถ่ายทำกันแล้วค่ะสำหรับหนังดังสุดสัปดาห์อภินิหารกุมารทะลุมิติของผู้กำกับสุภกิจบุญนาคหลังเอาประสบการณ์จากกองถ่ายทำภาพยนตร์และงานโฆษณามาช่วยสร้างความฮากับเรื่องราวเข้มข้นลุ้นระทึกแบบขำๆของคู่หูดูโอคนกับกุมารอินจอมอิทธิฤทธิ์หนุ่มสตาร์บัคและน้องยูโรที่ต้องแท็กทีมช่วยเหลือสุดที่เลิฟสาวจ้าจิตตาภาให้พ้นภัยตัวร้ายหนุ่มแจ็คเมทัศน์และหมอผีโจอี้เชิญยิ้มให้ได้เห็นแค่ภาพเบื้องหลังก็การันตีความสนุกสุดจี๊ดรอติดตามหนังดังสุดสัปดาห์อภินิหารกุมารทะลุมิติฝีมือของผู้กำกับใหม่ไฟแรงคนนี้ได้ทางหน้าจอช่องสามเร็วๆนี้ค่ะ
ก็ได้พล็อตเรื่องมาจากผมก็เป็นคนชอบเรื่องผีอยู่แล้วนะครับพยายามทำให้มันเป็นเป็น ตลกมากขึ้นเป็นหนังแนว action comedy ครับก็เป็นหนังเรื่องแรกที่ผมเขียนพล็อตเองแล้วก็กำกับเองนะครับยังไงก็ขอฝากหนังเรื่องอภินิหารกุมารทะลุมิติด้วยนะครับรับรองว่าสนุกครับมีบู๊ด้วยครับแล้วก็มีรักแล้วก็มีตลกด้วยนะครับผมขอฝากด้วยครับจาก สุกิจบุญนาคนะครับผู้กำกับหน้าใหม่ครับ ขอบคุณครับ
หนังจอเล็กดีๆ แบบนี้มีมาเสิร์ฟถึงหน้าจอบ้านคุณทุกบ่ายวันอาทิตย์เลยนะคะ ส่วนตอนนี้ต้องหลีกทางให้กับความแรงของละครเรื่องรอยไหมแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้จันต้องขอขอบคุณเครื่องประดับสวยๆจากอีเต้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ